สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเดินดูกันดีกว่าว่า ตึก 2 หรืออาคารเฉลิมพระเกียรติ ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ BCBAT ของเราเนี่ย มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ ตึกนี้สำคัญกับพวกเรามากๆเลยนะ เพราะว่ามีหลายแผนกวิชา แล้วก็พวกงานบริการนักศึกษาที่เราต้องมาใช้บ่อยๆอะครับ รวมอยู่ที่นี่เลย ที่แรกเลยนะคืองานสวัสดิการพยาบาลครับผมถ้าเพื่อนๆแบบรู้สึกไม่สบาย หรืออยากปรึกษาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ ก็มาที่นี่ได้เลย พี่ๆพยาบาลใจดีดูแลดีมากครับ ต่อมาที่ 2 ก็คือแผนกวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัลอ่ะ ใครสนใจอยากเก่งเรื่องบริหารจัดการออฟฟิศยุคใหม่ให้มันจริงๆทันสมัย ก็ต้องแผนกนี้เลยครับ ที่ 3 นะครับ อันนี้ก็สำคัญ แผนกวิชาการบัญชี ครับผม ไม่ว่าจะเรื่องลงทะเบียน หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับค่าเทอม มาถามที่นี่ได้เลย แล้วก็อันที่ 4 นะ ตึกนี้เป็นที่ตั้งของแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลด้วย ที่นี่เขาจะสอนให้เราแบบก้าวทันโลกธุรกิจยุคดิจิทัลอะครับ รู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆไปเลย และสุดท้ายท้ายสุดสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายอาร์ตสายออกแบบทั้งหลาย ที่นี่คือแผนกวิชาดิจิทัลกราฟิกครับผม ใครอยากสร้างงานกราฟิกเจ๋งๆ มาเรียนที่นี่ได้เลย โอเคครับ นี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของตึก 2 ที่ BCBAT ของเราแล้วครับ มีแต่แผนกน่าสนใจทั้งนั้นเลยเนอะ เอาล่ะ เดี๋ยวตามผมไปดูส่วนอื่นๆ ของวิทยาลัยกันต่อเลยดีกว่าครับ